จังโอยจังจูจังโอยจังจูเคยแต่เรียกรถก็จูเนียนไปเลย ลอโอ้เตยโอ้เนียนนอไปเลยชีวิตคนไปเลย อีกสักเพลงนะครับผมอย่าถือว่า อย่าถือว่าล่าช้ากันแล้วกันนะครับผมตามคำขอนะครับผม ผลงานเพลงสุดท้ายนะครับผม จะได้เข้าเรื่องเข้าราวกันแล้วกันนะครับ แม่เธอมุกเกียรติเทียก็ได้กับไม่เธอมุกยังมุกนางขโมย ชีวิตคำมาเนยชีวิตคำไปได้โอลาเดียเนยชีวิตคำไปได้ เธอที่หัวสีเนยมาเต็งน้องใหญ่ แสดงโอนเนยมาเต็งน้องเธออย่างนา โอนมองเนยมาเต็งน้องเธออย่างนาขึ้นเตาขึ้นโมก็ขึ้นเมียเอ้ยเมียคลังแสดงโอนเนยกับขึ้นเนยขึ้นข้าง ขึ้นเมียเอ้ยจงบ้านไปได้ปรังแสดงเมียเอ้ยมันเด็กนักเธออย่างนา โอนมองเอ้ยมันเด็กนักเธออย่างนา ชีวิตคนไปเมียเอ้ยอ่อนใหญ่ใหญ่เดียวแสดงอยากเอ้ยอยากมันเด็กบ้านใหญ่ เธอมามีเงินมันเด็กชีวิตคนไป ใส่เอ้ยเมียใส่อ้อยสนองไปได้พอ โอนมองเอ้ยอ้อยสนองไปได้พอเธอกาบ้านสตาสตาโทเมนสตาไปเลย กับเมียมาไงไงมาเธอโอ้ยหนักไม่ยาม เธอกาพี่ยินเมียเอ้ยชีวิตเธอสตาแสดงเมียเอ้ยเมียเอ้ยกันสักคนเอง ลาบ้าเอ้ยกันสักคนเลย ขอบคุณครับขอบคุณครับก็จะให้ฉากหลังนะครับผม จนลืมตัวเราสั้น ขอบคุณครับขอบคุณครับ น้องเลิงตัวโรเฝ้าสดายสัน ยันละมายันสีฟ้า ยามายาสีฟัน ยันละมายันสีฟ้า ยามายาสีฟันลูกให้งอแงงอแง ลูกให้งอแงงอแงพ่อกับแม่ก็มัวแต่สีกัน โอ้ยแม่
และแล้วหมายขึ้นเฝ้า ท่านผู้ชมที่เคารพรัก ในฉากต่อไปนี้เราจะพาทุกท่านมาพบกับ
ฉากนี้
ไอ้ลูกกลมมาแล้วจ้า
ก็กบมัจจุราชออกแล้วจ้าหรือ ท่านประธานอสมแห่งตำบลบึง ก็กลมออกแล้วเด้อ ขอเสียงโห่หน่อย
การฉลอง ต้นโพนะคะ สวัสดีทักทายช่วงดึกค่ะ วันนี้มาดูลิเกกันนะคะ
ลองฟัง ลองเรา สลอกกระเจ้าตาดิ้งคุยหน่อยแม่
เออ
เออประกาศ ท่านที่เล่นโทรศัพท์อยู่ กรุณาปิดเครื่องมือสื่อสารทุกชนิด ในขณะที่นั่งชมละเก แม้กระทั่งผัวโทรมายังยัง ยังไม่หยุดเล่นอีก
เอ๊ะ
แล้วก็มานั่งเล่นอยู่หน้าเวที อะล้อเล่นอะล้อเล่นอะเล่นไปเถอะเล่นไปเถอะครับมีอะไรเล่นเล่นไปเลยเจ๊เดี๋ยวผมก็เล่นของผมไป
สนมหน้าเอง
โอ้ ยายเจนก็ไม่คุยออกมาช่วงจะก็ได้
ก็โดย
เรียงเนี่ย
ยู
อีเครียดอีเครียดน้องอาไอชาพญากินเนาะ
ป้ามีบัญชดโมกีตาโตโตนมโตบนมันได้กีตาหมดอะไรเจนโมเถอะได้โมเถอะได้เงินเกมเหมือนได้เงินได้ดาว ขอบคุณจากขอบคุณมากครับ เอฟ ซี จากบ้านปูศรีเนาะ สรอยสปอร์ตไซ ฮะ
มาดูลิเกกันนะ
สรอย
บ้านพึ่งบ้านพึ่ง
บ้านพึ่งบ้านพึ่ง พึ่งไง
เพิ่งบอดไส้ด้วย
อ๋อบ้านบ้านพึ่ง พึ่งจะเป็นบ้าน อ่ะ เอาก็ขอสวัสดีพี่น้องชาวตำบลตะกูทุกท่านครับสวัสดีครับ
ครับ
ว่าผมมาอยู่ได้เจ็ดเดือนแล้วครับ
เย้ แม่รอย
ไอ้ลุงเลยปืนทำมาอยู่ได้ห้าเดือนไอ้ได้ไอ้โนเจ็ดเดือน โมมุนเลยปืนไป เออผู้ใหญ่เจ้าห้อยกลางห้อยมือมือเด้อแต่สมอย
สนมอยโอย
อีก
กล้อง เฮ้ย มาได้ระดับประวุนยางมีเพลงแล้ว
อีกเด็กรถรถเป็น มารยาของเจ๊งนี่เด็ก อะไรขวาวทายับเฮ้ยนี่ยับยังไงขวาว
ยังนะฮะ
สวัสดี โอ้สวัสดีบอกโอ้นี่เอฟซีซึ่งกันหน้าบ้าน ตะลุกกลับดอกราตาตัวดิ้งตรอย อยู่ไงเนี่ยปิดปิดยังไงจึงไอ้ ไอ้อำเภอขวาว ไงโน่นโน่นชายเนี่ยไงนักมวยจะมือมือโน่นลิเกลิโดลิโมดอะไรเงี้ยอย่างนักมวยรุ่นผม เจ้าสวัสดีครับสวัสดีครับจ่าโยวิ่งเงินเจริญเพื่อบ้าน เออพี่น้องครับ ฌาปนกิจธกสยังไม่ล่มครับ ท่านไม่ต้องกลัวครับท่านที่จะตายก็เตรียมเลยครับ
ยัย
เอาตักเปี้ยนที่แจ้งข่าวที่นาฌาปนกิจธกสล่มแล้วล่มขโมยไว้เนี่ยมาบริษัทอนุบริษัทศรีสะเกษ อันนี้แจ้งข่าวดีเนาะคนที่ออกข่าวครับเป็นคนอำเภอโนนสูงจังหวัดโคราชครับได้ผัวฝรั่ง นี่เขาอยากเป็นอสม ที่จ้องสมัครฌาปนกิจสมัครบ้านเนาะเขาไม่ได้เป็นสมาชิก กีก็เลยลงถามว่าตอนนี้ฌาปนกิจอสมล่มแล้วเมนเทยังไม่ล่มครับเงินเหลือเยอะแยะ เตรียมพร้อมให้ท่านตายได้ใหญ่ อีนาเนี่ยเรากระเด็นมุดบันสตางค์ให้ เด้ง ตอนมันถึงบ้านทูรวยไอ้เสียงไงเอาพี่ชัยพี่ชัยจ้าเงินเมื่อไหร่จะได้จ้าครับถ้าได้ก็โทรบอกผมหน่อยเด้อสงัดจีนติดบ้านเลย อ่ะอาจารย์เท้าก่อน
เอาเท้าซ้ายหรือเท้าขวา
มีมาทั้งสองเท้าเลยก็ได้ โอ้ลิเกเรียนน้องมวย ลิเกดีมีระดับ มีรถนะขับ ไม่อายเขา
ลิเกรวยเตอ
เออเนี่ยธรรมดาเนี่ย เมื่อก่อนใส่ใส่คอยาว ถึงหัวเขา ผมขอบอกเล่า เฉลย อยู่กับสังเวย มาห้าปีกว่า จำนำ ยัดหาหมดเลย ลิเกการเจริญกัน เออ โลก โลก เออ
จากนี้ครับกำลังรับชมกับดาวตลกประจำทีมงานครับผม กองกลมมัจจุราชจ้า
จากเรียมในดอกจุงกันแมวจากตุ่มตัว โอ้รู้เลยฮะโกนเจ้าเลยนะ แน่โกนนะ เออจ้าจ้าเออ สวัสดีจ้า มึงเล่นเล่นจบ ขอเป็นพระเอกในหัวใจอก นั่งอยู่จะปวดปวด และอดและก็น้องอ้อย
เย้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 
หากเธอฉัน จะไม่ให้น้องคอย น้องอดและก็น้องอ้อย คอยพี่ได้ไหมจ๊ะ
พระเอกอดมูสักติกวย
ขอเป็นพระเอกทั้งโอ้ยทั้งอ้อย
เว้นมั่งให้เว้นมั่งมึงนี่เอาไปหมดเลย
ไอ้หนังสนับเจอ
แม่ไม่เลือกเลยมึง
อ้อยจ๋า พี่มาหาโอ๊ยแล้วนะ นี่ นี่ชกมันเอามวย มันได้หนังตัวรัวนะมุตวิสาเสมอเมียเลย
อันนี้คือเมียน้อยของตะกลม
คุยกัน ไอ้เรื่องเก่ากูยังไม่เคลียร์เลยมึง มึงจะพยายามหาคุกให้กู
ที่นี่ที่นี่ก็มีเมียน้อยเหรอตม
ฮะ
แล้วที่บุรีรัมย์เหรอ
ที่บุรีรัมย์เมียเยอะแยะ ที่นี่ที่นี่เมียน้อยที่นี่
เมียเมียที่อยู่รีสอร์ทบุรีรัมย์ใช่ไหม
โอ้เมียสโรลี ขณะนี้ก้าวขึ้นเวทีแล้วครับ
อยากอยากอยาก
ไอ้พี่น้องนักมวยเดิมไงนี่ บางคนมาดาวกันนี่ก็ขอบคุณนะขอบคุณคณะกรรมการเนาะที่ยัง เอ่อบอกไว้ยังอาจารย์ก็จะวางวางใจไอ้เจ๊น้องมันตรอย อันนั้นน้องสดับนักมวยอันนั้นน้องสดับตัวนี้พี่เจ๊ พวกเดียวชอบมันพึ่งไอ้เจ๊ต่อซ้ายเดี๋ยว ไปยืนใหญ่ก็ประเด็นน้องตัวน้องเจ็บทุกโอ้ เอาเลย อีนะแม่ แม่เว้ย แม่จ๋าแม่สดับนี่แม่หรือเตรแม่สดับเพลงอยู่เมื่อเราไม่ได้นมที่เพลงอยู่คือช่วงนี้เนาะ คือเสียงอาจจะรบกวนนิดนึงครับก็ทนทนฟังเอานะครับถ้าถ้าหากท่านเอ่อท่านที่ชอบมวยท่านก็ฟังมวยฝั่งโน้นชอบลิเกก็ฟังลิเกฝั่งนี้ครับเป็นประสาทให้ถูกนะครับ เฮ้ยผมใหญ่สูเนาะ เออเหรอใหญ่ นี่ปรังหมดนี่ฮัลโหลยู
อยาก
ฮัลโหลยูเยสซี่ แฟบ Yes yes โอเคโอเค
ปรังสรนา
อะไรจะกินไม่จบจบ ว่าอะไรคุณ อะไรแต่ใหญ่เป็นว่าปรับรังชนงทางนี้
ปรังชนกแปลทาโอย
ปรุงชนังขอบคุณครับครับ ขอบคุณครับสำหรับท่านที่ชอบความลื่นไหลไหลถลกบอกมือขอเรียนเชิญครับเจ้าของสไลเดอร์ครับ ขอบคุณเจ้าของสไลเดอร์ บาท ขอจากตุ้น ตึ้งมันสูบสร้างโน้นมันก็จับ เอ้ย บาท เออจุลฟอร์แล้ว นี่เจ้าของสไลเดอร์ครับมีงานมีการอยากให้ลูกหลานหมดเงินติดต่อได้
หาซื้อของกินแป๊บนึง
อ่ะสำหรับตรึมมันมันแต่ตัวช่วยแสดงเหรอแม่โบ้แม่
แล้วมาหาซื้อของ
แม่กันก็มีมันก็เพื่อนบ้วนเพื่อนมา ไอ้คุยกันนี่ ที่บอยได้ครับเนี่ยบ่บ่หา นี่แม่โบ้แม่โบ้ แม่โบ้ชอบชอบกับพุ่ง จะจบก็ได้แม่กันลูกนี่ เออฮะ เฮ้ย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 แม่ แม่เคยโตไหม เคยโตไหม แม่เก่งตัวหนาวก็มันด้วยด้วย อ่ะอาจารย์นักตื่นมาเองว่ามัน
ศิลปะอีสานใต้ไม่สืบสานและสร้างสู่ครับผมข่าวนี้พบกับ กองกบมัธยาหรือว่าท่านศักดิ์ชัยแท่งแก้ว ท่านอสมครับผม โอ้ยนาย
เดินหาของกินก่อน
โอเคเรื่องด้วย
ไหน ซื้อไข่กัน
ขอบคุณน้ำใจนะครับผม ที่บอกให้ศิลปินทุกท่าน ผู้มาก็รับกันนะครับผม
มีสอยดาวด้วยค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้แดนเซอร์ของผมหน่อยครับได้เอาเรือปูนเจ้าเป็นเรื่อยเลย เคยกินมันเชื่อเลยเนี่ย บ้านกระตุ้นแต่เชื่อเลยเนาะชั่วทางเลี้ยงก็ลงพันนามสกุลก็รวมสมพันธ์
นี่ค่ะฉลองต้นโพนะคะ
เป็นเอง
งานฉลองต้นโพคู่
ไม่ได้ก็มาทหาร เป็นทหาร ลำมือใหญ่นี่จะรับสอบเข้าเกียร์ เบอร์โมกันได้ที่คือแต่คนเกียร์
ของปันแดง พยายามตีเข่าซ้ายครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ยกสอง
รถสะอาดเลยสะอาด นั่นเลยเจ๊
อันนี้ประกวดเองนี่นะ
เอ๊ะ ตัวเรื่องทำไรน้องเนี่ยมือ
มาโรคนี้นะตนน้องเรื่องตัวเรื่องสดับแม่
ยังน่า
พยายามตีครับแสงเด็ดตีตี
ไก่จ้า ได้ยินเสียงมาเสียงใคร
อันนี้เป็นไก่จ้า
อันนี้ที่เราพูดอยู่ครับ
อันนี้ต้องไข่จ้า
ไข่จ้า ก็ไข่จ้ามาที่อย่างนี้ก็ได้
ยังนะ
นี่คือเรื่องไข่จ้า ไข่จ้า เอาละ
เต้พวก พวกไอ้ทุ่งเลยฮะ
วิ่งปุ่มเองโอ้ย
อ๋อพวกไอ้ครับ
นี่ไข่ดูพวก
ระนาทุกสตางค์เลยให้เยอะโตเลย
อีวสีอีวสีเลย มึงหากินหลวง
จะได้หากินหลวง
เพื่อสีโท เออแล้วไอ้โง่โถยฮะ
ฮะ
ไอ้โง่
โอ้ มาแล้ววันนี้จะถึงเก้าโมงที่จะพาไปเฝ้าพระมหากษัตริย์ฟ้าคำรามแล้ว
ฟังพระมหากษัตริย์
เออ
พระมหากษัตริย์ป่วย
ไม่ป่วยหรอกแค่
อันนี้ขายยังไง
แก กษัตริย์ฟ้าคำราม
อันนี้ห้าสิบ
มีคำสั่งให้ทหารทุกคนขึ้นเฝ้า
เอาเอาไม้
เออ
ไปไปงั้นขึ้นเฝ้าดีกว่า
ไอ้กรี
โอ้ยแล้วชักชวนเลยชวนกันชัก
ปลาหมึกเนี่ยค่ะ
ก็เอ๊ะชักชักชวนชวนกันชักไอ้ก็ชักใคร
เป็นชักกันโย อันนี้ก็ว่านี่เลยเนี่ยสมัยประเทศมากเลยเด้อ
ยังนะ
ทุกวันนี้อันตรายมาก
เป็นไรเหรอ
แม้แต่พระยังชัก เมื่อวานเมื่อวานกูเห็นพระที่วัดบ้านกูชักเป้า
ชักเมา
เออ
เอาลิงแทง แม่ลิงไอ้ไม่ไอ้ลิงไอ้เป็นสองยอนเหรอ
กูไม่น่าเล่นเลย กูไม่น่าเล่น คือเมื่อวานเห็นพระชักว่าว
เอาชักเมาชักยังไงกับเพื่อน
กูกูก็บอกว่าหลวงพี่
เออ
ชักค่อยๆนะ
ทำไมเหรอ
เดี๋ยวว่าวขาด ลูกลิงเพลง
อ๋อลิงเพลง
เออลิงเพลงลิงเกียงนาลูก ชักว่าวเป็นชักธรรมดา ชักหลักที่เออ
นี่ไอ้เธออย่างนี้ไอ้ก็ตอนเพลงมุย
เพลงเลย
รักกระตุ้นตุ๊ก
ตุ้ใจ
รักกระตุ้นตุ๊กกระตุ้นใจ
យាយ
อะไรกระตุ้น กระตุ้นใจ อะไร แต่กูช่วยเงือกกระตุ้นใจ
ย้อนย้อนกับเพลงนี้เลยตา ตาช่วงเรียนเอาเยอะ ตาชนะเพลงนี้รู้เรื่องบริเวณนิ้วล็อกเนี่ย เรื่องกระตุก กระตุกกระตุกไ
แต่ไอ้เธออย่างนี้ไอ้ขึ้นตอนตาตรงบีที่หายเลย
โอ้ย
แกงตาตาเอ้ย
ตา
แต่เย็น
อาจจะไปเยี่ยมเอาอันเดียว
น้องตาเย็นมึงใหญ่สมองเราขังบีกินเสียอัน
เดี๋ยวอันนี้ชื่อเวลา แม่ช่วยเลยเลยช่วยสมอน
สงสัยบางคนสมัยก่อนไหม
เตตาที่ผมช่วยคนเพียง เออคือเคารพนับถือแกอยู่ครับครับผมคุณพ่อเยียนครับคือเยียน เยียนเหมือนพ่อผมเลยครับแต่เยียนพ่อผมโตกว่าเยียนบ้านนี้ครับเยียนบ้านนี้แกกระ ไอ้ก็ยกกระไอ้ก็ไม่พาตายเนี่ยเจ้าเลย ไปเถอะ ไปขึ้นเฝ้า
แล้วยังต้องขึ้นเฝ้าไร
เพื่อสู่ที่เคารพนะเดี๋ยวเชิญเชิญกันไปจึงจะส่งแก่แฟนที่เคารพพบกับเวลาที่ทุกท่านรอคอยเดินทางมาถึงแล้ว พบกับหัวหน้าคณะผู้นำทีมงานพบกับดาวร้ายดีเหนือจากคือไทยกับสุรินทร์สังเวยวัตถุรอด
สวัสดีท่านทั้งหลายพี่น้องชาวไทยรวมชาติ จากสว มาจุฬา ฟังชัดชัดๆกันหน่อยเด้อ อยู่ควาวสินริน บ้านมึง แม่นใคร ไปถึง ถามไทย ผมจะเลี้ยงน้ำสะไปไร
สไปรลูเอา
ยินดีต้อนรับ ท่านเสมอ ราคาพูดคุยกันได้ งานเล็กงานใหญ่ รับหมด ผลงานการแสดงที่สบอด เกียเกียงกีหมด รอบอำเภอ นี่แหละน้องเวย มาตุลา เสียงพิฆาต แม่ไป ไม่ว่าจะแสดงที่ตรงไหน สาวแก่แม่ไม้ มาเสนอ ขอเป็นเมียน้อยเวยได้ไหมเรา พูดจริงหรือเปล่า นะฮะ ต้องขอไปถามเมีกันจ้า ที่บ้านดูก่อน นะเธอ ตอนเย็นแอบถามพี่หนึ่งแล้ว ป้าหมูดมัดแวว ลังเซอ เอ๊ะ มีแค่นี้นะ หมดแล้วนะ หมดแล้วอย่าไปขอ ตาข้างหลังนะ ให้แล้วเอาเลย มันกับโม
มันหมดเอาเรื่องเลย เออ เฮ้ย ต่อยต่อยกันไหมเต๋อต่อยกันไหม
ต่อยไม่ถึง มันวิ่งหนีก่อน เดี๋ยวตั้งท่าให้มันเรียบร้อยก่อน พอเข้ามาในปีนี้เหวยแก่นิดหน่อย
นิดหน่อย
แต่ก็ไอ้นั่นอร่อยเหมือนเดิม
อะไรเหรอที่อร่อย
กินกินอร่อยเหมือนเดิม ภายในเรือนที่มีเกิดนิดหน่อย ก็ในเมืองใหญ่ก็ต้องมีธรรมดา
เออ ก๋วยเตี๋ยวเงินเปิด รับรางวัลจากเพื่อนเลย ไม่รู้ว่าปีหน้าใครจะไปก่อนกัน
ค่ะบ๊ายบายนะคะบ๊ายบายค่ะ
มัน
นู่
กระเป๋าสะพายสีอะไรอ่าสีแดงค่ะสีแดง
ขอบคุณครับ
สีแดงค่ะ
ใครจะรีบให้รางวัลสังเวยรีบให้นะครับเผื่อวันเผาไม่ได้ไป
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย
ไส้